เออเออ
กำแพงเส้าหลินไม่ใช่สิ่งกั้นแทนองค์ปลงผมสงบจิตใจทางโลกโลกีปล่อยผ่านวางใจก้าวข้ามเดินไปสูญหายวายวาง อา อามิตาพุทธ
เฮ้ย ฮะเออหมดแล้ว เฮ้ยข้าไม่มีผมแล้วเหรอเนี่ย
แม่นางทรงเอ๋อแม่ทัพอุ้ยปลงผมออกบวชแล้วเจ้าน่าจะหาที่พักแถวเชิงเขาพักผ่อนซะก่อนดูว่าแม่ทัพอุ้ยจะมีอะไรที่ขาดเหลือบ้าง
จริงด้วย ใช่แม่นางสูเอ๋อระหว่างทางเจ้ากินอยู่กับพวกเราในค่ายทหารมาตลอดอาหารก็ไม่ถูกปากเท่าไหร่ข้าเห็นโรงเตรียมที่เชิงเขา
สวงเอ๋อ
เจ้าไปกินกับพวกเราหน่อยมาฮะเออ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 
สวงเอ๋อจ๋า อ้าว
เออเออเออ
เออเออ
ท่านพี่
เออ
เออ
อุ้ย
เออพวกเจ้าจะไปไหนกันเนี่ยฮะลงเขาไปหาของกินกันเหรอกินอะไรอ่ะ
ใต้เท้าอุ้ยมีเนื้อแพะย่างไก่ตุ๋นเหล้ายังมีหมูตุ๋นผักดองพวกเราอุ
ฮะ โอ้โห
ไม่ไปกินอยู่แล้ว
อืมใช่
ตอนนี้จิตใจของพวกเราเหมือนกับใต้เท้าอุ้ยที่ว่าในเมื่อมาถึงที่วัดเส้าหลินแล้วก็จะต้องกินอาหารเจเพื่อบำเพ็ญจิตของตัวเองให้สงบถึงจะถูกต้องใช่ไหม
อืม ถูกต้องเนี่ยท้าวอุ้ยพวกเราแยกกันตรงนี้หวังว่าฮ่องเต้จะมีรับสั่งให้ท่านกลับวังโดยเร็วให้พวกเราได้มีโอกาสพบกันเร็ววันนะ
เออ อ๋อ ซวงเอ๋อ เมื่อเจ้าลงเขาไปแล้วหาที่พักสักที่ให้เรียบร้อย ถ้ามีเวลาว่างก็จะไปหาเจ้านะ
อืม ท่านพี่รักษาตัวด้วย
เจ้าก็เช่นกัน เอาละ พี่น้องทั้งหลาย ข้าขอลาก่อนนะ รักษาตัวด้วย ขอบใจทุกคน
อ๋อ
ขอบใจมาก
ไม่ทับอุ้ยเช่นกัน
ไปเถอะไป
ไปพวกเราไปแล้ว
ท่านพี่
หืม
งั้นข้าไปแล้วนะ
เออไปเถอะ
ตอนนี้ในวังหลวงต่างก็รู้ไปทั่วว่าฮ่องเต้จะเสด็จไปเขาอู่ไถซาน แต่ฮ่องเต้ไม่เคยกลับทูลให้ข้ารู้เลย
นั่นน่ะสิ เสด็จพี่ฮ่องเต้นี่ก็ไม่รู้จักมารยาทเหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ใช่ลูกของเสด็จแม่ แต่เสด็จแม่ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระมารดาของฮ่องเต้ หากเสด็จพ่อยังทรงพระชนชีพจริง ก็ควรจะกราบทูลเสด็จแม่สักหน่อยถึงจะถูก
แล้วเจ้าได้ข่าวอะไรจากทางเสี่ยวกุ้ยจือบ้างหรือไม่
ฮะ ปิดปากเงียบไม่พูดอะไรเลย แต่ว่าเสี่ยวกุ้ยจือนำราชองครักษ์ไปตั้งหลายสิบคน พร้อมทหารอีกสองพันนาย เรื่องที่เสด็จพ่อ ยังทรงพระชนชีพอยู่คงจะจริงอ่ะข้าคิดถึงเสด็จพ่อจังข้าอยากขอร้องท่านไม่ให้ส่งข้าไปแต่งงานกับอูอิงสง
เสี่ยวกุ้ยจือตอนนี้ไปถึงทูตมังกรขาวไม่กลัวข้าจะฆ่ามันป่านนี้ควรจะนำเรื่องของสนมตงเอ๋อเล่าให้ฮ่องเต้ฟังจนหมดแล้ว ข้าควรจะทำยังไงดี ถ้าหากฮ่องเต้จะเสด็จอู่ไถซาน พวกเราแม่ลูกจะตามไปด้วย
จริงเหรอ ดีจังเลยอ้าเสด็จแม่ ข้ารู้ว่าท่านรักข้าที่สุดเลยอ่ะ